สวัสดีครับกับผมอาจารย์ Srisomporn Cotakum นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ นิทรรศการคลาสรูม Classroom online รูปแบบคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะครับ มาดูนะครับว่าในส่วนของคอมพิวเตอร์ สวัสดีครับกระผมอาจารย์ Srisomporn Cotakum อาจารย์ประจำวิชา สวัสดีครับกระผมอาจารย์ Srisomporn Cotakum อาจารย์ประจำสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน หรือเรียกว่าเป็นนิทรรศการ คลาสรูม Classroom online นะครับ มาดูนะครับหลักการออกแบบแล้วก็ รูปแบบของ บทเรียนออนไลน์นี้มีลักษณะของการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ เบื้องต้นนะครับเราเข้าไปชมนะครับโดยการคลิกที่ปุ่มนะครับก็จะมีสัญลักษณ์การเข้าชมนิทรรศการมีไอคอนนะครับเล็กๆ ที่ให้ดูว่าเล็กๆ ตรงนี้นะครับเป็นรายละเอียดตัวหนึ่งนะครับเพื่อให้มองเห็นว่าผู้เรียนเนี่ยมีความน่าสนใจก็คือมีความโดดเด่นก็สามารถที่คลิกดูได้นะครับรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนและการออกแบบเนี่ยจะรองรับกับอุปกรณ์ มือถือไม่ว่าจะเป็น iOS และก็ Android นะครับ iPad ก็สามารถรองรับนะครับในการจัดการเรียนการสอนและที่ได้ออกแบบ ก็มีรูปแบบดังนี้นะครับ1ก็จะมีรายละเอียดก็คือเป็นอาจารย์นะครับก็สามารถที่จะมี detail เล็กๆนะครับสามารถที่จะดูได้นะครับแล้วก็จะมีปุ่มสัญลักษณ์ให้กลับนะครับก็เป็นรูปแบบสามารถที่จะกลับไปได้นะฮะในส่วนนี้นะครับสามารถที่จะดูและสอนนะครับรูปแบบของห้องเรียนออนไลน์นะก็สามารถที่จะเชื่อมไปกับ Google Meet นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ก็สามารถที่จะสอนแล้วก็เปิดที่หน้าเดียวแล้วก็ลิงก์เข้าไปแล้วก็สามารถที่จะสอนกับนักศึกษาได้เลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับการเข้าชมนะครับการเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยเดี๋ยวก็ไปค่อยพูดในครั้งสุดท้ายนะฮะมาดูนะครับการเข้าชมนะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะฮะรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนนี่ออกแบบเอาไว้นะครับก็จะมีรายวิชานักศึกษาก็สามารถที่เข้ามาเลือกรายวิชาในการจัดการเรียนการสอนนะครับปุ๊บตรงนี้ก็เลือกเป็นรายวิชาการออกแบบและผลิตสื่อกราฟิกเพื่อการศึกษานะครับในส่วนแรกนะครับก็จะมีส่วนของแนะนำรายวิชา ก็มีรายละเอียดมี detail นะครับก็สามารถที่จะคลิกดูได้นะครับรายละเอียดของนักศึกษานะครับส่วนที่2นะครับก็เป็นการเข้าชมบูธนิทรรศการนะครับ บูธนิทรรศการเนี่ยออกแบบเอาไว้มีทั้งหมดนะครับ20 EP และ 20 วิดีโอ นักศึกษาสามารถที่จะเลือกนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปดูได้ จะมีรายละเอียดก็คือมีปุ่มนะครับปุ่มให้ดูนะครับเป็น ปุ่มที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนกับวิดีโอนะครับให้เข้าไปดูในบูธของนิทรรศการเนี่ยก็จะมีการออกแบบกันเอาไว้ก็คือมีรูปแบบที่ 1 ก็คือเป็นบทเรียนนะครับที่เป็นเอกสารนะครับบทที่2นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่นักศึกษาสามารถที่จะคลิกดูรายละเอียดนะและก็ทำความเข้าใจกับการเรียนการสอนตรงนี้ไปได้เลย เพราะว่าอาจารย์ก็เป็นการสอนและก็อัดวิดีโอเก็บไว้แล้วก็
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ
นักเรียนก็สามารถที่จะมีการเรียนทวนซ้ำได้นะครับ
เรื่องของ Player กันนะครับว่าหลักการทำงานและการใช้งานของโปรแกรม
ในส่วนนี้นะครับ ก็ มี อีกหนึ่งปุ่มก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงไปกับห้องเรียน Classroom เพราะว่าอาจารย์ก็ออกแบบส่วนที่ 1 ก็คือเป็นห้องเรียน Classroom มีทั้งหมดนะครับเป็นรายสัปดาห์เอาไว้ แล้วก็แนบส่วนที่เป็นบทเรียนเอกสารใบงานในแต่ละบูธเพื่อให้นักศึกษาเข้ามาดูแล้วก็ต้องเข้าไปทำงาน ส่งให้กับอาจารย์ นี่ก็เป็นอีกช่องทางที่อาจารย์ติดต่อกับนักเรียน แล้วก็สามารถที่จะเช็คว่านักเรียนเข้ามาดูงานแล้วสามารถที่จะเรียนได้ไหม แล้วก็ทำงานส่งให้กับอาจารย์ตัวหนึ่งนะครับเป็นงานออกแบบ ในส่วนนี้นะครับก็มี บูธในการจัดกิจกรรมในแต่ละกิจกรรม อาจารย์ก็สอดแทรกเนื้อหารายละเอียดตรงนี้นะครับเอาไว้นะครับเป็นรายละเอียด ที่เป็นเนื้อหาของบทเรียนนั้นๆนะครับมีทั้งหมดนะครับ20 บทเรียนนะครับก็สามารถที่จะ add เนื้อหาและ ข้อมูลต่างๆ ตัวนี้เข้ามาใส่ได้ ทั้งในรูปแบบของออนไลน์และแบบเรียลไทม์อาจารย์สามารถที่จะนำข้อมูลหรือบทความที่มองเห็นจากที่อื่นก็สามารถที่จะมา add ข้อมูลเพิ่มได้ เพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมโยงแล้วก็เป็นรูปแบบของเรียลไทม์ที่สามารถอัพเลยนักศึกษาก็สามารถที่จะเข้ามามองเห็นในบทเรียนหรือบูธกิจกรรมตัวนั้นได้เลยนะครับ ก็ ในส่วนนี้นะครับ มาดูนะครับในส่วนที่2นะครับในส่วนที่2นะที่แนะนำนะครับ ส่วนที่2เนี่ยก็คือ เป็นส่วนที่เป็น รายละเอียดของ การออกแบบ นะที่เป็นอินโฟกราฟิกนะครับการออกแบบอินโฟกราฟิกเมื่อเรียนแล้วออกแบบแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเมื่อนำไปประยุกต์ในการใช้งาน มีรูปแบบแบบไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นเราออกแบบแล้วนำไปใช้งานนะครับ ก็จะเห็นว่าการต่อยอดนะครับในการออกแบบนะครับ อาจารย์ก็จะสอดแทรกเรื่องการสอนรายละเอียดเข้าไป ตัวนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดทั้งรูปแบบที่เป็นวิดีโอนะครับ ก็สอนทั้งตัดต่อวิดีโอ แล้วก็สอนทั้งรูปแบบของ ที่เป็น ภาพ 2 มิติและ 3 มิตินะครับ ซึ่ง ในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนแล้วต่อยอดไปอีกก็คือ ให้นักศึกษาฝึกในกระบวนการความคิดเวลาที่จะคิดคอนเทนต์ในการออกแบบงาน เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ในรูปแบบของงานทางด้านศึกษา งานทางด้านอีคอมเมิร์ซงานทางด้านของพาณิชย์ต่างๆ พวกนี้นะครับ เป็นรายละเอียดต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็ ให้นักศึกษาไป เป็นไอเดียนะครับ ก็เป็นรายละเอียดที่อาจารย์ add ข้อมูลเอาไว้นะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนะครับถูกจัดรวมเอาไว้ คือนักศึกษาเมื่อเดินเข้าไปชมในบูธของกิจกรรมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เห็นว่าตัวนี้นะครับก็จะเป็น วิดีโอและเทคนิคของการออกแบบทั้งหมดเลยครับ เป็นบูธของกิจกรรมทั้งหมด 20 บูธก็สามารถที่จะเข้ามาคลิกแล้วก็ ดูเหมือนการเรียนทวนซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่นักศึกษา จะเข้ามาดูในรายละเอียดนะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ ที่หน้าเดียวจบเลยนะครับ เรามาดูครับในส่วนที่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แนะนำนะครับ นอกจากที่ออกแบบบทเรียนที่เป็น นิทรรศการ Classroom แล้วยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่แนะนำก็คือส่วนที่เป็น การ แนะนำคณะและ มหาวิทยาลัยนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับก็ยกตัวอย่างก็คือคณะศึกษาศาสตร์นะครับ ก็จะมีแนะนำ
คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
คณะศึกษาศาสตร์ว่ามีหลักสูตรในการจัดการเรียนการสอนอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับ
พบกับทีมผู้บริหารคณะศึกษาศาสตร์ที่พร้อมจะนำพาการเปลี่ยนแปลง
ก็มีหลักสูตรและมีรายละเอียดของหลักสูตรต่างๆพวกนี้สามารถที่จะเชื่อมโยงแล้วเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปชมนะครับนิทรรศการนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีเพลงนะครับ ก็สามารถที่ add เป็นเสียงเพลง ถ้าไม่อยากที่จะฟังเสียงเพลงก็สามารถที่จะปิดตรงนี้ออกไปได้นะครับ แล้วก็มีเวทีกลางนะครับ เวทีกลางก็เอาไว้สำหรับที่ดู ข่าวข้อมูลข่าวสารหรือมีกิจกรรมต่างๆ ตรงนี้นะครับให้เข้ามาดูได้นะครับ แล้วก็มีบูธนะครับ มีการแสดงบูธของแต่ละหลักสูตร ก็สามารถที่จะ มาดูนะครับว่าบูธแต่ละหลักสูตรเนี่ยมีรายละเอียดมีข้อมูลอะไรบ้างเข้ามาใส่ มา add ข้อมูลต่างๆ หรือเป็นการประชาสัมพันธ์ของหลักสูตรต่างๆนี่ครับก็ มีรายละเอียดก็เหมือนกับเราไปเดินชมเที่ยวงานนะครับก็จะมองเห็นได้ว่า
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.
เวลาที่เราเดินดูในบูธของนิทรรศการแต่ละนิทรรศการก็จะมีบูธของแต่ละหลักสูตร อีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่สำคัญก็คือ เป็นการเยี่ยมชมนะครับ เยี่ยมชมของมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะออกแบบเอาไว้สำหรับนักศึกษาที่ อาจจะคิดถึงมหาวิทยาลัยยังเข้ามาเรียนในส่วนที่เป็นของมหาวิทยาลัยไม่ได้นะครับ แต่ว่าอยากจะดู detail รายละเอียดของรูปแบบของสถานที่จริงก็สามารถดูได้ นอกจากนี้เป็นการประชาสัมพันธ์นะครับ มหาวิทยาลัยในรูปแบบของการออกใบแนะแนวนักศึกษาต่างๆตรงนี้เราก็สามารถที่จะยกตัวอย่างนะครับ บทเรียนตัวนี้สามารถที่จะ อีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่จะไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาและการประชาสัมพันธ์และการออกแบบต่างๆ พวกนี้นะครับก็จะมี detail รายละเอียดนะครับ เพื่อให้มองเห็นว่า รูปแบบของการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะครับนำมาประยุกต์ใช้ในการออกแบบและการสร้างสรรค์ detail งานต่างๆ พวกนี้ให้ฝึกให้นักศึกษา คิด และจินตนาการนะครับ เพื่อให้เกิดไอเดียเพื่อไปต่อยอดและก็สร้างสรรค์ผลงานนั้นได้นะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ไปฝึกและก็หัดทำนะครับ ส่วนรายละเอียดก็ต่างๆทั้งหมดนะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์นะครับ ใน ธีมของนิทรรศการคลาสรูมนะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเพื่อฝากเอาไว้ประชาสัมพันธ์ให้กับ นักศึกษาและก็นักศึกษาสามารถที่จะเข้ามา เรียนรู้ในการเปิดโลกกิจกรรมในรูปแบบของออนไลน์นะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะทวนซ้ำบทเรียนได้ตลอดเวลา และก็เชื่อมโยงและการส่งงานในรูปแบบของ นักศึกษาสามารถที่จะคลิกนะครับปุ่ม Google Classroom เข้ามาในการเชื่อม โยงไปกับห้องเรียนนะครับ ในส่วนที่เป็นห้องเรียนนักเรียนจะเห็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะได้เห็นในส่วนที่เป็นงานของ นัก ของเป็นงานของชั้นเรียนทั้งหมดนะครับ ก็จะได้เห็นได้ว่าอาจารย์นะครับมอบหมายงานให้ทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 16 สัปดาห์ ในแต่ละสัปดาห์ก็จะมีใบงานนะครับ มีรายละเอียดต่างๆ พวกนี้นะครับสอดแทรกเนื้อหารายละเอียดเอาไว้ อย่างเช่นนะครับ มี ข้อมูลนะครับ มีข้อมูล ที่เป็นเนื้อหาของบทเรียนนะครับ แล้วก็รวมไปถึงมีสื่อนะครับ ข้อมูลต่างๆ พวกนี้นะครับแอดเอาไว้ครับ แล้วก็มีสื่อตรงนี้ ไว้ให้ และที่สำคัญนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือมีรูปแบบของการ ให้ใบงานนะครับ ในแต่ละส่วนก็จะมีใบงานนะครับให้